ค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นไงบ้างตลาดวันนี้นะฮะสู้ๆถอยถอยยืนยืนเก้าหมื่นสาม พันล้าน
ครับ ก็ตลาดแบบดูหักหักตัวหักเดลต้าไปแล้วเนี่ยบวกมามี impact ประมาณสามจุดนั้นก็เท่ากับติดลบประมาณสามจุดนะครับพี่ม่อน
ติดลบติดลบสามจุดใช่ไหมพี่
สามจุดให้ประมาณสามจุด
อืมอืมอืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สัญญาณคือตลาดนะฮะวันวันนี้ที่ที่ที่น่าแปลกใจคือตัวตัวหุ้นในกลุ่มที่เป็นตัวลบของตลาดเองนะเนี่ย อ่ามันไม่ใช่อยู่แค่แบงค์ นะครับ มันไปพวก เอ โอ ที Advance บี ดี เอ็ม เอส Gulf Energy ซี พี เอ็น พวกเนี้ยปตทสผพวกนี้มันบ่งชี้ว่าตอนนี้นี่มันเหมือนกับว่า อย่างที่เมื่อเช้าเนี่ยนะว่ามันดูตลาดเองเนี่ย ใน medium term ดี แต่ว่า short term เนี่ยราคาอะไรบางตัวมันขึ้นมาเยอะนะครับ มันก็แล้วก็แรงซื้อมันมันเริ่มแผ่วๆไปนะครับ มันก็อาจจะเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งก็ได้ว่า ตอนนี้ตลาดหุ้นน่ะอาจจะเริ่มเบาๆลงแล้ว ที่เราเห็นบวกๆอยู่เนี่ยมันเป็นบวกเพราะเดลต้านะครับ ก็กลายนะพรุ่งนี้ก็คงต้องมานั่งจับตาดูว่าตลาดจะจะเป็นยังไงต่อแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็กลุ่มที่ดันตลาดก็ยัง free float น้อยอย่างเช่น เค ที ซี กับ Delta ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ เค ที แต่ เค ที ซี นี่ถือว่าแม้แต่ทั้งติดติดเกณฑ์ประเภท free float ไม่ได้เยอะมากนะแต่ผมคิดว่า เค ที ซี เองนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยราคาหุ้นก็ถือว่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะ ผมว่าเรื่องเครื่องผลประกอบการน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยแหละนะครับแต่ตัวเซอร์ไพรส์ของตลาดจริงๆเนี่ยที่ขึ้นมาแรงๆวันนี้น่าจะเป็นตัวมิน
ค่ะ
นะครับเป็นตัวมิน
ตัวตัวไหนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวมินนะมิน
อ้าวทำไมขึ้นฮะ
ตัวมินไมเนอร์ไมเนอร์นี่ขึ้นมาถึงสามเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยนะเกือบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เพราะอะไรฮะ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมันจะดูยากแล้วที่ผมผมเรียนนะว่า ตอนนี้ตลาดมันดูยากว่าการการ rotate มันของของหุ้นเนี่ย มันไม่ได้เป็น rotate แบบ sector แล้ว มันกลายเป็น rotate ไปหาหุ้นหุ้นตัวใหญ่ของแต่ละกลุ่มแล้ว อันนี้จะเดายากมาก
ค่ะ
นะครับ ก็ก็อย่างที่เรียนว่ามันจะเดายากมากๆแล้วล่ะเพราะฉะนั้นอย่างแต่ว่าตัวที่ที่เรามองว่ายังยังไงก็ถือว่าค่อนข้างจะสดใสเนี่ย อย่างฮาน่านะฮาน่า อี เอ เนี่ยผมว่า อี เอ ตอนนี้มันทะลุออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะกลับไปเล่นจะสิบแปดสิบบาทอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮาน่าเองก็ถือว่าวันนี้เนี่ยหย่อนไปตอนสายๆหย่อนไปนิดนึง แต่ว่าตอนตอนปิดเนี่ยกลับมาปิดบวกได้สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะ บี แอล เอ ก็ถือว่าดีเช่นกัน คือหน้าหุ้นรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะของการ selective ของ เป็นหุ้นตัว Big Cap ของแต่ละ sector แล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่ลบๆเนี่ยก็ที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกลงอ่าลงอ่าตัวธนาคารนี่แหละเป็นตัวส่วนใหญ่ลบเกือบหมดเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็เลยเดาประมาณการตลาดเนี่ยจะยากแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยมองว่าพรุ่งนี้ตลาดเองอาจจะเป็นอย่างแค่ก็แค่อาจจะเป็นลักษณะ sideway มากกว่านะครับ แต่ว่าต้องเน็ตตัวเดลต้าไปด้วยนะ ถ้าเกิดไม่เอารวมเอาเอาตัดผลเดลต้าทิ้งผมว่ามันก็เน็ตบวกลบไม่กี่จุดหรอก รอข่าวใหม่ๆอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะครับ
อื
ครับ
ม ได้ได้ค่ะก็สถานการณ์ตลาดก็ต้องดูว่าเขาจะลากตัวไหนส่วนตัวใหญ่ๆของกระดานในตอนนี้อย่างเช่นปตทแล้วพี่อุ๊ดที่ที่ยืนสู้กันอยู่ตอนนี้ฮะ
ครับ ใช่ ครับปตทผมว่าตอนนี้สถานการณ์เขาเองเนี่ยผมว่าปตทได้อานิสงส์จากสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเดี๋ยวจะมีการประกาศตัวราคา ไอ พี โอ ของตัว โอ อาร์ เขาบอกประกาศสัปดาห์นี้นะผมว่าคนนั่งรอดูแหละว่าประกาศเท่าไหร่จะเป็นสิบกว่าหรือเปล่านะครับประมาณนั้นอีกอันหนึ่งคือแม้ว่าตัวสผเองนั้นเนี่ยอาจจะดูแบบต่ำลดต่ำลงมาแต่ว่าลูกๆที่เป็นปิโตรเคมีกับโรงกลั่นน้ำมันเนี่ยตัวไตรมาสที่สี่เนี่ยกับต่อเนื่องถึงไตรมาสที่หนึ่งน่าจะดีเพราะฉะนั้นปตทผมว่าก็ได้อานิสงส์จากส่วนนี้มาด้วยนะครับ
อืม สัปดาห์นี้ ค่ะค่ะ
ได้อานิสงส์จากส่วนนี้ครับ
ก็กลุ่มนี้ยังยืนยืนแล้วในส่วนของต่างชาติที่ทยอยซื้อตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นี้เขาซื้อกลุ่มไหนมาก่อนฮะลืมลืมข้อมูลนี้
ใช่ เอ่อเมื่อเช้าจริงๆเมื่อเมื่อเช้าเขาจะหลายกลุ่มนะแต่ว่ามันมีผมจำได้มันจะมี K-Bank ด้วยมั้งมี K-Bank มี บี ดี เอ็ม เอส นะครับไม่แน่ใจซื้อ ซี พี อ ด้วยหรือเปล่านะจะเป็นตัวแบบตัวละกลุ่มอ่ะกลุ่มละตัวไม่ใช่ตัวละกลุ่มตัวละกลุ่มละตัวใช่กลุ่มละตัวเลยก็คือก็ยังเห็นว่าซื้อนะแต่เป็นการซื้อกระจายว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราดูอดีตหลายๆวันก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลานักลงทุนต่างประเทศเข้ามาซื้อหุ้นไทยอ่ะบางทีมาเป็นกลุ่มแต่แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยเริ่มมาเป็นตัวตัวแล้วแต่ให้เห็นว่าผมก็ว่าแต่ให้เห็นว่าตัวราคาหุ้นบางตัวนั้นเนี่ยมันขึ้นมาเยอะอ่ะมันก็มีการพักบ้างแล้วก็ไปเลือกตัวที่ที่หุ้นที่ที่ราคามันยังขึ้นมาไม่ค่อยเยอะผมว่าการ
อ๋อกลุ่มละตัวเลยใช่ไหมฮะ กระจายเลย อืม
select ของหุ้นตัวนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยคือไม่ได้ไป select buy ในตัวที่แบบขึ้นเยอะนะผมว่าเขา selective buy ในตัวที่มันยังขึ้นไม่ค่อยเยอะมากกว่านะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วแล้วต่างชาติซื้อ เค ที ซี อี เอ Delta Hana สวัสด์อะไรไหมฮะ
เอ่อน่าจะเป็น เค ที ซี นะแต่ตัวอื่นเนี่ยไม่ที่พูดที่พูดชื่อมันหมดในในตัว top top สิบของวันนี้เนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะไม่ได้ซื้อนะคือฮาน่าซื้อแต่ก็ซื้อน้อยนะไม่ได้ซื้อเยอะเท่าไหร่
เออไม่น่าจะเป็นต่าง
ผมว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นการซื้อของคนในประเทศเป็นส่วนใหญ่แหละ
ค่ะค่ะ
นะครับฝรั่งเขาไม่ช่วงหลังๆมาซื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกซื้อแบบประเภทซื้อพอเป็นพอเป็นพิธีนะฮะแล้วก็มันเพิ่งกลับมาจากในเรื่องของตัวตัวอะไรอ่ะตัวปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นเองเนี่ย direction มันมันไม่ค่อยชัดแล้วมันงงอ่ะคือผมว่ามันงงตรงที่ว่าเวลาเขาดูตลาดเขาต้องมานั่งดูเดลต้าด้วยอ่ะผมว่ามันงงมากเลยนะ
อืมอืม
ว่ามันตกลงดัชนีมันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยมันจะงงนะว่ามันซื้อถูกหรือซื้อแพงนะครับมันก็เลยกลายว่าเขาต้องเขาก็เลยไปผมผมคาดการณ์นะเขาก็เลยอาจจะไปจิ้มเป็นตัวตัวซะมากกว่าที่จะมานั่งดูอะไรแบบประเภทดูตลาดรวมๆอาจจะงงๆอ่ะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะฮะ ครับ
โอเคอ่ะ
ครับ
ก็ต้องจับตาดูว่าในส่วนของทางด้านเอ่อหุ้นต่างชาติที่จะเข้ามาเก็บมีตัวไหนอย่างไรบ้างเนาะพี่อุ๊ด
ต่างชาติอ่า ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะต่อไหม
พี่อุ๊ดเก็บข้อมูลนี้ไว้อยู่ใช่ไหมฮะในตอนนี้
ใช่ครับใช่ตอนนี้ผมดูดูแล้วยังซื้ออยู่นะก็ยังซื้ออยู่
ยังซื้อแต่ว่าซื้อกระจายกระจาย
แต่ซื้อ ซื้อกระจายแล้วแล้วก็ ผมว่าเขาคงชะลอการซื้อไประยะหนึ่งถ้าเราจะเป็นอย่างที่เราคาดการไม่ผิดนะ
อืม
ตลาดสัปดาห์นี้ก็คงเป็น sideway มากกว่านะครับถ้าไม่รวมเดลต้านะก็คงเป็น
ค่ะค่ะ
sideway แหละ นะครับเพราะว่าคนก็คงรอดูทิศทางรอดูตัวแปรอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของสถานการณ์โควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ของไทยเองว่ามันจะพัฒนาการแบบดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรของเราโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะค่ะได้ได้ก็จับทางให้ถูกกันแล้วกันเนาะขอบคุณมากเลยนะคะพี่อุ๊ดขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของภาพตลาดที่เกิดขึ้นในต้นสัปดาห์นี้นะคะนักลงทุนก็มีความน่าสนใจมากมายกันเกิดขึ้นนะคะตลาดมีอะไรดันกันเฉพาะตัวเฉพาะตัวแล้วก็จับทางว่าต่างชาติรออะไรกันอยู่เมื่อวันศุกร์ก็ซื้อไป สี่พัน ล้านวันนี้จะอัดตัวไหนเป็นอย่างไรนะคะก็ ติดตามข้อมูลแต่อัดตัวไหนเป็นอย่างไรไปดูนะคะในช่วงเอาใจไปเลย ช่วงเอาใจไปเลยประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงในแฟนเพจของ Business Line Alive เห็นภาพเลยนะคะว่าทำไมวันนี้ปึ้งปึ้งปึ้งลงมา <laughs> เป็นทริค